สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอกับอาจารย์การดาในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนมีนาคม ปี 2565 ของชาวราศีกรกฎ ชาวธาตุน้ำที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม อาจารย์จะพยายามบอกในทุกๆคลิปนะคะ ว่าเป็นการทำนายดวงชะตาแบบโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะเป็นดวงของใครเป็นพิเศษ อยากให้ทุกคนรับฟังเป็นแนวทาง ฟังแล้วดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวกจะได้ทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าฟังแล้วไม่ดีนะคะ ก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมาก เรานำสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นไปปรับปรุงแก้ไข หาทางป้องกันนะคะ และนำคำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ รับฟังแล้วก็อย่างงมงาย ให้รับฟังอย่างมีสติ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมาจากการกระทำของตัวคุณเองทั้งสิ้นนะคะทำดีก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณเอง เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Openness, Determination, Spiritual Quest. คิงถือดาบ 10 เหรียญนะคะ 3 เหรียญ The Fool เจ้าหญิงถือถ้วย Devil คิงถือเหรียญ 7เหรียญ The Moon แล้วก็ไปสุดท้ายนะคะ8ไม้เท้า เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะคะจากการเปิดไพ่เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎอยากจะแสวงหาความก้าวหน้าให้กับตัวคุณเองแสวงหาความมั่นคงในชีวิตคุณจะมีการวางแผนชีวิตของคุณดีมากๆกำลังคิดอยากจะทำงานเก็บเงินเก็บทองเพื่อซื้อทรัพย์สินเป็นของตัวคุณเองอยากสร้างบ้านสร้างอนาคตชีวิตกำลังก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งนะคะอยากที่จะสร้างฐานะความเป็นอยู่ให้ดีมากขึ้นให้พ่อแม่ได้สุขสบายนะคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน อยากที่จะทำให้สำเร็จนะคะถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำตามแผนที่ได้วางเอาไว้ไม่ว่าเป้าหมายนั้นมันจะยากเพียงใดคุณจะสามารถทำสำเร็จได้อย่างแน่นอนขอให้ใจสู้เถอะนะคะถ้าคุณใจสู้คุณจะชนะทุกอย่างหรือชาวราศีกรกฎที่ไม่มีความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆกลัวไปเสียหมดเลยนะกลัวทำไม่ได้กลัวล้มเหลวและชอบดูถูกความสามารถของตัวเองอย่าดึงพลังงานด้านลบเข้ามาหาตัวคุณนะคะเพราะมันจะบั่นทอนกำลังใจเราเปล่าๆพยายามดึงพลังงานด้านดีๆหาแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากจะประสบความสำเร็จคุณอาจจะทำได้ดีกว่าคนอื่นก็ได้นะคะอย่าดูถูกความสามารถของตัวเองใครจะดูถูกเราก็ปล่อยเขาเราอย่าดูถูกตัวเราเองก็พอนะคะเชื่อเถอะสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราแล้วก็ช่วงนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการมากมายเลยนะคะปัญหาอุปสรรคความไม่สบายใจที่มันประเดประดังเข้ามาพร้อมๆกันก็จะมีเหตุการณ์ให้คุณเจอเพื่อแก้ไขมีบททดสอบมากมายเข้ามาในชีวิตของคุณคุณต้องมีสตินะคะแล้วก็อดทนให้มากๆและคุณจะผ่านมันไปได้จะสามารถแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ดีเอาตัวรอดได้เสมอแต่ถ้าคิดในแง่ดีนะคะไม่มีปัญหาความสำเร็จไม่เกิดนะปัญหาและอุปสรรคจะทำให้คุณเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะพร้อมลุยในทุกเรื่องคุณสามารถทำได้นะคุณจะก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแต่มีเรื่องที่ชาวราศีกรกฎจะต้องระวังนะคะในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณเองระวังมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนอื่นอันเนื่องมาจากความอารมณ์ร้อนของคุณหรือคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วุ่นวายระวังโดนลูกหลงนะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระวังตัวด้วยรวมทั้งพวกอบายมุขต่างๆนะคะพยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลิกได้เลิกเสียนะคะมันอาจจะนำความหายนะมาให้กับคุณได้ระวังไว้ก่อนจะดีกว่านะแล้วก็ช่วงนี้อย่าเชื่อใครง่ายเกินไป เพราะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้ คุณควรมีสติให้มากๆ ใครจะชวนไปลงทุนอะไรก็ต้องคิด แล้วก็ไต่ตองให้ดีๆ คิดให้รอบคอบ ก่อนที่เราจะจ่ายเงินของเราเนี่ยให้ใครนะคะ ระวังความใจร้อนของคุณจะนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวคุณ คุณอาจจะเสียเงินโดยใช่เปล่า เมื่อคุณเจอเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณโมโหหรืออารมณ์ขึ้นเนี่ย อย่างแรกเลยคือต้องใจเย็นๆนะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ บางทีเราก็ต้องพยายามปล่อยผ่าน อย่าไปคิดเอาชนะ เพราะว่าคนที่เดือดร้อนน่ะอาจจะเป็นตัวคุณหรือคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ จะทำอะไรก็คิดให้เยอะๆ คิดถึงสิ่งที่มันจะตามมานะคะ รวมทั้งการแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลด้วยนะ ผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหลาย ก่อนที่เราจะพิมพ์นะคะ หรือโพสต์อะไรออกไปเนี่ย ควรคิดแล้วก็ไต่ตองให้ดีก่อน การแสดงออกผ่านสื่อโซเชียล บางทีคุณก็แสดงออกถึงความเป็นตัวเองมากเกินไป แสดงออกแบบสุดโต่งนะคะ เราคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอก แต่คนอื่นเขาไม่คิดเหมือนเรานะคะ จะทำอะไรออกสื่อก็ต้องคิดให้ดีๆก่อน ทำดี10หนไม่มีใครจำหรอกนะคะ แต่ถ้าทำผิดเพียงครั้งเดียวเนี่ย สิ่งที่เคยทำดีมาโดยตลอดก็จะไม่มีความหมายเลย เราต้องมีสติในทุกการกระทำ อย่าให้ใครมาว่าเราได้นะคะ แม้ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยกับสิ่งที่ทำมีท้อแท้ หมดกำลังใจอยู่บ้าง แต่คุณโชคดีอย่างนะคะ คุณโชคดีที่มีคนในครอบครัว คอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำ มีคนรักที่คอยอยู่เคียงข้างตลอด มีเพื่อนๆที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา สามารถให้คำปรึกษาอย่างน้อยๆชีวิตของคุณยังมีคนดีๆที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนที่เข้าใจคุณ คุณจะไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณก็ต้องขยันและอดทนให้มากๆ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้นะคะ ขอให้ชาวราศีกรกฎหมั่นกระทำความดีอยู่เสมอ หมั่นสวดมนต์ทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตา ก็จะทำให้ความทุกข์ความยากลำบาก อุปสรรคปัญหาต่างๆ คลี่คลายไปได้ด้วยดี ทำสิ่งใดก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ดังนั้นสู้ๆนะคะ อย่าท้ออย่าหมดกำลังใจ หนทางแห่งความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ข้างหน้า เราต้องไปให้ถึงให้ได้นะคะ เดี๋ยวมาต่อในเรื่องของการงาน แสง เจ้าหญิงถือดาบ หนึ่งถ้วย Shower ใบสุดท้ายนะคะ King ถือถ้วย เป็นช่วงที่คุณต้องเหนื่อยกับการทำงานอยู่พอสมควรนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถผ่านมันไปได้ ก็คือความอดทน อดทนต่อสถานการณ์ อดทนต่อความกดดันจากงานหรือจากคน ช่วงนี้ก็ต้องอดทนให้มากๆ บางทีก็ต้องทำงานแข่งกับเวลา งานเข้ามามารุมมาตุ้มคุณเยอะมากๆ ก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำไป เดี๋ยวก็เสร็จเองนะ หรือเราอาจจะเลือกทำงานที่เราทำไหวและเราถนัด บางทีคุณปฏิเสธคนไม่เป็นนะ รับเอางานมาทำหมดเลย ทำงานแทนคนอื่น โดยที่ไม่ประมาณกำลังของตัวคุณเอง งานไหนปฏิเสธได้ก็จงปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำงานไม่ทันหรือผลงานออกมาไม่ดี ก็อาจจะเกิดความเสียหายได้ ยังไงก็ประมาณกำลังตัวของเราเองด้วย ให้ทำเท่าที่ไหวนะคะหรือถ้าคุณไม่สามารถปฏิเสธได้ก็ขอให้ทำเท่าที่เราทำไหว แสดงให้เห็นว่าเราทำเต็มที่แล้วนะ จะได้ไม่มีใครมาว่าเราได้ หรือถ้าต้องทำงานที่คุณไม่ถนัดไม่ชอบ แต่จำเป็นต้องทำนะคะ ก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็มีศรัทธาในสิ่งที่ทำ เปิดใจและทำมันให้สุดความสามารถ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อยู่เหมือนกัน ใครที่ทำอาชีพต้องบุกต้องลุยนะ อาชีพที่มันต้องเสี่ยงชีวิต ช่วงนี้ก็โดดเด่นดีมากๆนะคะ จะมีคนมาจ้างงานคุณเยอะ อาชีพตำรวจทหารก็จะได้รับการยอมรับมีคนชื่นชม งานก่อสร้างเกี่ยวกับอาคารสถานที่นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ทำงานเสร็จทันเวลาที่กำหนดอย่างแน่นอน ใครที่ทำอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ เปิดร้านขายอาหาร ก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเป็นที่รู้จัก บางร้านถ้าทำอาหารอร่อยถูกใจลูกค้า ก็อาจจะถูกนำไปลงในโซเชียลนะคะ อาจจะดังข้ามคืนได้เหมือนกัน คนจะดังช่วยไม่ได้นะ ถ้าร้านคุณเป็นกระแสก็จะโด่งดัง แล้วก็มันต้องเป็นกระแสที่ดีด้วยนะคะ ถึงจะดี บางคนออกจากงานประจำนะคะ จะออกมาด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม แต่ชีวิตมันก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะ บางทีมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราได้ทำในสิ่งที่เรารักที่เราถนัดก็ได้ มีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องเครียดหรือกดดันอีกแล้วนะคะ คุณมีความพร้อมอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะเรียนรู้กับสิ่งแปลกใหม่ หรืองานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน พร้อมที่จะเหนื่อยกับมันนะคะ สู้กับมัน ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ ขอให้คุณมีศรัทธาในสิ่งที่ทำ รับรองเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จจนสามารถพลิกชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวนะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนช่วงนี้นักเรียนนักศึกษา ก็ต้องพยายามกระตุ้นตัวเองอยู่เสมอนะ ห้ามขี้เกียจเรียนเป็นอันขาดนะคะ ถ้าขาดเรียนนะ อย่าขาดเรียนถ้าไม่จำเป็น เดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อนเขานะคะ แม้ช่วงนี้ส่วนมากจะเป็นการเรียนออนไลน์ แต่ก็ห้ามขี้เกียจนะ ก็ต้องตั้งใจเรียน ส่งการบ้านให้ครบนะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็ควรค้นคว้าหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอ อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง คุณอาจจะไปเรียนเสริมเรียนพิเศษ หรือเรียนในสิ่งที่คุณสนใจก็ได้นะ ก็สามารถนำมาต่อยอดได้ ความสำเร็จทางด้านการเรียนนะมันไม่ยากถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความพยายามและอดทน สร้างเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจนนะคะ พยายามไปให้ถึงเป้าหมายนั้น ถึงแม้ว่าหนทางแห่งความสำเร็จ มันอาจจะดูห่างไกลเสียเหลือเกินนะ หรือมันดูยากเกินเอื้อม แต่ก็อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณยังไม่ได้ทำเลยนะ จะรู้ได้ยังไงว่าทำไม่ได้ อย่าหมดกำลังใจนะคะ อย่าท้อ ค่อยๆก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นคง ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เรียนไม่เก่งก็ไม่ต้องกลัวนะ เราก็ต้องเพิ่มความพยายามให้มากๆ จะร้อยเท่าพันเท่าก็ให้มันรู้ไปนะคะ ว่าเราจะทำไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราไปได้ ถ้าเราตั้งใจทำสักอย่างนะคะ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการเงิน สี่เหรียญนะคะ Wheel of Fortune 7ดาบ Hermit ใบสุดท้าย The Sun การเงินของคุณถือว่ามีใช้มีจ่ายสบายมืออยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ลำบากอะไร แต่ก็ไม่สามารถฟุ่มเฟือยซื้อของแพงๆมาใช้ได้ ยังไงก็อย่าใช้เงินเกินตัวนะ รายได้หลักๆของคุณก็มาจากสิ่งที่คุณทำหรืออาชีพที่คุณทำอยู่นะคะ อยู่เฉยๆไม่มีเงินเข้ามานะ คุณก็ต้องลงมือทำหาเงินด้วยตัวของคุณเอง ด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ไม่เหนื่อยไม่มีเงินเข้ามานะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าคุณลงมือทำอะไรก็ตาม จะก่อเกิดรายได้ ก่อเกิดเงินทองมากมาย ยิ่งถ้าคุณขยันคิดขยันทำ คุณก็มีโอกาสร่ำรวย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ สิ่งรอบตัวจะ support คุณดีมากๆ คุณจะได้รับโอกาสทางการเงินที่ดี มีคนมาช่วยชี้แนะมาให้คำปรึกษาเรื่องเงินกับคุณเป็นอย่างดี คุณจะมีรายได้จากหลากหลายทาง ชาวราศีกรกฎอาจจะต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องของการเรียนเพิ่มเติม อาจจะเป็นของตัวคุณเองหรือของลูกของหลานก็ได้นะคะ ก็หมดเงินไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวคุณเอง ซื้อในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคือความสุข หรือสิ่งจำเป็นที่คุณต้องมีนะ บางทีทำงานมาเหนื่อยๆ ก็อยากได้ของที่ตัวเองชอบ อยากได้มาเป็นเจ้าของนะคะ อยากช้อปปิ้งออนไลน์ ซื้อของกระจุกกระจิกที่คุณอยากได้ บางทีเครียดๆก็ช้อปปิ้งแก้เครียดได้อยู่เหมือนกัน การช้อปปิ้งก็สามารถเยียวยาได้ทุกอย่าง ยังไงก็ประมาณกำลังซื้อของเราด้วยนะคะ อย่าช้อปปิ้งจนเพลิน เงินหมดไม่รู้ตัวนะ หรือคุณอาจจะนำเงินก้อนโตที่คุณเก็บสะสมมานาน ไปซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ก็ได้นะ ซื้อบ้านคอนโด ซื้อรถไปขับไปทำงานสักคันหนึ่งนะคะ ก็เริ่มอยากมีทรัพย์สินที่มันเป็นของตัวเองหรือถ้ามีใครนะมาขอความช่วยเหลือจากคุณโดยเฉพาะมาขอหยิบยืมเงินจากคุณเนี่ยปฏิเสธได้ก็ควรรีบปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่ามีโอกาสไม่ได้คืนค่อนข้างสูง เอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาดนะคะ หรือการที่เราไปค้ำประกันให้ใครก็ตามเนี่ยระมัดระวังดีๆนะคะ แม้จะเป็นญาติพี่น้องกันก็เถอะนะ เพราะอาจจะเป็นการสร้างหนี้โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจได้อย่าใจอ่อนใจดีมากเกินไป เพราะจะทำให้คุณเดือดร้อนในอนาคตได้ หรือการที่คุณไปลงทุนทำธุรกิจกับใครนะคะ ก็ต้องดูดีๆ ถ้าจะตกลงทำธุรกิจกันแล้ว ก็ต้องมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรแบบถูกต้องตามกฎหมาย อย่าตกลงธุรกิจเพียงปากเปล่า เพราะว่าผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครนะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง คุณอาจจะโดนเอาเปรียบได้ ยิ่งถ้าเราอ่อนประสบการณ์ก็จะโดนหลอกได้ง่ายมีสติเยอะๆ อย่าหลงเชื่อใครง่ายเกินไป ส่วนด้านโชคลาภของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎก็ถือว่าโดดเด่นดีอยู่เหมือนกันนะ มีโอกาสดวงเฮงดวงปังได้ ดวงดีจนน่าอัศจรรย์นะคะ แต่จะได้มากได้น้อยอันเนี้ยก็แล้วแต่วาสนาแต่ละคน เลขนำโชคก็จะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่อยู่อาศัย ทะเบียนรถหรือคนที่อยู่ไกลจะนำเงินนำโชคลาภมาสู่ตัวคุณ ก็แบ่งเงินไปทำบุญทำทานบ้างนะคะ หรือบริจาคเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้ ก็จะนำความโชคดีมาสู่ตัวคุณได้อยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของความรัก 1 เหรียญนะคะ Lover 3 ดาบ Hangman ใบสุดท้าย Magician ความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้ว ช่วงนี้คู่รักชาวราศีกรกฎก็ช่วยกันทำมาหากินดีมากๆ ขยันหาเงินหารายได้นะคะ เพื่ออยากจะสร้างฐานะสร้างความมั่นคงที่ดีต่อกัน บางคู่ก็กำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะซื้อทรัพย์สินร่วมกันนะคะ หรืออาจจะมีการ ทำธุรกิจด้วยกันเป็นหุ้นส่วนกันช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะ ก็จะพากันสำเร็จพากันรวยพากันเฮงนะคะ เพราะว่ามีดวงที่สนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่ และไม่ว่าจะเจอปัญหาความยากลำบากใดๆ คุณทั้งคู่ก็พร้อมที่จะฝ่าฟันมันไปให้ได้ ผ่านพ้นความยากลำบากต่างๆไปด้วยกัน แต่มันก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่อาจจะมีความขัดแย้งกัน ผิดใจกันนะมีความคิดเห็นที่มันบางทีมันก็ไม่ตรงกันนะคะก็พยายามปรับความเข้าใจกันคุยกันเยอะๆนะคะพูดคุยกันในทุกๆเรื่องอะไรที่เคยเข้าใจกันผิดก็ต้องเคลียร์กันให้จบก็จะทำให้คู่รักชาวราศีกรกฎรักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะหรือคู่ไหนที่ทะเลาะกันอยู่นะคะงอนกันอยู่ไม่คุยกันก็มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันได้กลับมาคืนดีกันแต่นับจากนี้นะก็ต้องงอนแต่พองามอย่าบ่อยเกินไปนะคะเดี๋ยวคนรักจะไม่ง้อเอานะส่วนคู่รักนะคะที่วางแผนจะมีลูกมีบุตรนะคะก็มีโอกาสที่จะมีจะสมหวังหรือใครที่จะมีลูกเพิ่มนะคะวางแผนจะมีลูกเพิ่มอีกสักคนหนึ่งเนี่ย สามารถมีได้แต่คุณก็ต้องมีความพร้อมในหลายๆด้านนะคะเพราะว่าการมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนเนี่ยนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องมีภาระเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆส่วนคู่รักที่อาจจะเพิ่งเริ่มคบกันคุยกันไม่นานนะคะก็เป็นช่วงที่ความรักหวานชื่นดีมากๆก็ต่างเปิดเผยความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันนะคะเป็นช่วงที่คุณสองคนกำลังพยายามเรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นกว่าเดิมความรักความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปดีมากๆสามารถคบกันต่อไปได้นะคะส่วนคนโสดชาวราศีกรกฎช่วงนี้คุณมีความสุขดีในแบบฉบับของคุณนะคะจะมีใครหรือไม่มีใครตอนนี้คุณก็มีความสุขได้นะคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองดูแลตัวเองได้นะคะจริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะกับการอยู่คนเดียวอาจจะมีเหงาบ้างบางเวลา แต่คุณก็สามารถมีความสุขได้เสมอนะคะคนโสดอยากจะโฟกัสไปที่การทำงานอยากมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บางคนไม่ได้คิดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆเลยด้วยซ้ำนะหรือหากที่ใครเพิ่งโสดมาหมาดๆเลยนะคะอาจจะเป็นแบบอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์เก่าๆนะยังรักษาแผลใจอยู่ยังไม่หายดีก็อย่าเพิ่งมีใครดีกว่านะคะขอแนะนำให้คุณควรรักและก็แคร์ตัวเองให้มากที่สุดก่อนพยายามเยียวยาตัวเองให้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งจะดีกว่านะคะยังมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่ข้างหน้าทิ้งความทุกข์นะคะต่างๆไว้ข้างหลังแล้วเชิดหน้าก้าวเดินต่อไปด้วยความหวังยังมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณมากมายเราต้องอยู่อย่างมีความสุขในทุกวันบางทีการที่เราได้เลิกลาจากคนเก่ามันเหมือนจะเป็นการได้ การที่เราจะได้ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายเรื่องของสุขภาพกัน1ดาบนะคะ ควีนถือเหรียญ อัศวินถือถ้วย สุขภาพร่างกายของชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้ก็ระวังจะมีอาการปวดท้องแน่นหน้าอก ก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินของคุณด้วย หลีกเลี่ยงทานอาหารสุกๆดิบๆนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่สะอาดมีพยาธิทำให้มีอาการติดเชื้อได้ มันร้ายแรงกว่าที่คิดนะ อย่าประมาทโดยเด็ดขาด แล้วลำไส้ของคุณก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ ทานเผ็ดนิดนึงก็ปวดท้องแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ ในช่วงนี้ และถ้าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องใจเย็นๆ ยิ่งถ้าใครขับรถด้วยก็ต้องมีสติอย่าขับไวนะ เพราะนอกจากคุณจะเสียเงินกับค่าปรับแล้ว อาจจะเสียเงินกับค่ารักษาพยาบาลอีก ทำให้เสียเงินโดยใช่เปล่านะคะ เพราะความประมาทของตัวคุณเอง อย่าขับไวนะ จะขับไวขับช้าก็ถึงจุดหมายเหมือนกันนะคะ และอะไรก็ตามนะ ถ้ามันเกิดขึ้นก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ปล่อยผ่านไปบ้าง อย่าไปคิดเล็กคิดน้อย หรือไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆ ก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ และมีน้ำใจกับผู้ร่วมทางด้วยก็จะดีนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนมีนาคมปี 2565 ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือน และหลังจากที่ทุกคนได้รับฟังการพยากรณ์ในคลิปนี้แล้ว ก็อาจารย์ไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะการพยากรณ์จะตรงกับทุกๆคน แต่อาจารย์อยากให้ทุกคนฟังเป็นแนวทาง อย่าไปงมงายนะคะนำคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ฟังแล้วเกิดกำลังใจเพื่อพร้อมต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิต ยังไงก็ติดตามช่อง Kanda Payakorn ต่อไปนะคะ อยู่ด้วยกันนานๆนะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกๆท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภ มีเงินทองมากมาย มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ